สวัสดีครับ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านครับ ผมอาจารย์สถาพร สาธิวงศ์เจริญ รองหัวหน้าแผนกช่างไฟฟ้ากำลัง วันนี้ผมก็จะมาสรุปสมรรถนะความสามารถของนักศึกษาระดับชั้น ปวช หนึ่ง แผนกช่างไฟฟ้ากำลัง วันหลังจากที่นักศึกษาได้รับการเรียนผ่านไปแล้วหนึ่งภาคเรียน ฐานสมรรถนะความสามารถนักศึกษาสามารถทำอะไรได้บ้าง ไปรับชมกันเลยครับ ระดับชั้น ปวช หนึ่ง เรียนด้วยกันทั้งหมด สี่ โมดูล เริ่มต้นที่โมดูลที่ หนึ่ง วิชางานไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์และการวัดในวงจรไฟฟ้า หลังจากนักศึกษาเรียนโมดูลนี้แล้ว สามารถวัดค่าความต้านทาน ค่าความเหนี่ยวนำ ค่าความเก็บประจุ ค่าแรงดันไฟฟ้า และค่ากระแสไฟฟ้าได้ถูกต้อง ทั้งไฟฟ้ากระแสตรง และไฟฟ้ากระแสสลับ สามารถต่อวงจรไฟฟ้าเบื้องต้น และใช้งานเครื่องมือวัดในการวัดหาค่าพารามิเตอร์ต่างๆได้ โมดูลที่ สอง วงจรไฟฟ้ากระแสตรง หลังจากนักศึกษาเรียนจบแล้ว สมรรถนะที่นักศึกษาได้ สามารถคำนวณวงจรไฟฟ้า หาปริมาณทางไฟฟ้าได้ และต่อวงจรจำลองการทำงานด้วยโปรแกรม เอ็น ไอ Multisim เพื่อเป็นพื้นฐานนำไปต่อยอดในระดับที่สูงขึ้น โมดูลที่ สาม อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และอิเล็กทรอนิกส์กำลัง เมื่อนักศึกษาเรียนรู้ผ่านโมดูลนี้แล้ว สมรรถนะที่นักศึกษาจะได้ คือการเข้าใจหน้าที่การทำงานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ รวมถึงการวัด ทดสอบ สามารถตรวจสอบอาการดีเสียของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ รวมถึงการต่อวงจรเบื้องต้น ของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างวงจรกำเนิดสัญญาณ วงจรไฟกระพริบ หรือแม้กระทั่งป้ายไฟ แอล อี ดี โมดูลที่ สี่ หม้อแปลงไฟฟ้าและเครื่องกลไฟฟ้ากระแสตรง เมื่อนักศึกษาเรียนรู้ผ่านโมดูลนี้แล้ว สมรรถนะที่นักศึกษาจะได้ คือการออกแบบหม้อแปลงไฟฟ้า การต่อใช้งาน ตลอดจนการดูแลบำรุงรักษาหม้อแปลง และมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงได้ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอสรุปสมรรถนะความสามารถของนักศึกษาระดับชั้น ปวช หนึ่ง แผนกช่างไฟฟ้ากำลังของเราครับ ผมในนามแผนกช่างไฟฟ้ากำลัง ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ส่งบุตรหลานมาเรียนที่แผนกช่างไฟฟ้ากำลังวิทยาลัย อี.เทค ของเราครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ